สวัสดีค่ะ การแทรกรูปทรงและก็รูปภาพใน Microsoft Word 2013 นะคะ จะมีด้วยกันหลักๆอยู่ 5 หัวข้อนะคะ ได้แก่การแทรกรูปทรงค่ะ การแทรกรูปภาพนะคะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนคุณสมบัติของภาพแบบต่างๆนะคะ แล้วก็การตัดข้อความรอบภาพหรือรอบรูปทรงนะคะ แล้วก็จะเป็นการจัดตำแหน่งของภาพนะคะเรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนก็คือการแทรกรูปทรงนะคะ ค่ะ เริ่มต้นเปิดเอกสารของเราขึ้นมาก่อน ให้คลิกเลือกตำแหน่งหรือว่าบริเวณที่เราต้องการแทรกรูปทรงนะคะ จากนั้นให้ไปที่แท็บ Ribbon Insert นะคะ เลือกไปที่ Shape นะคะ ก็จะมีรูปทรงให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็ให้คลิกเลือกรูปทรงที่เราต้องการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเป็นรูปนี้นะคะ คลิกนะคะ เมาส์จะถูกเปลี่ยนจากที่เป็นลักษณะของ ตัวชี้เมาส์นะคะ เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ให้เราคลิกเลือกหนึ่งครั้งนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องปล่อยนะคะ จากนั้นลากนะคะ จนถึงขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะคะ ก็จะได้รูปทรงตามที่เราต้องการค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นการแทรกรูปภาพนะคะ แทรกรูปภาพก็ อยู่ใน เมนูเดียวกันนะคะ ก็คือไปที่แท็บ Ribbon Insert นะคะ คลิกเลือกไปที่ Picture นะคะ แล้วก็ไปเลือกตำแหน่งที่เราต้องการนำรูปภาพมาใส่ในเอกสารนะคะ อย่างเช่นตำแหน่งที่เลือกตัวนี้นะคะ คลิกเลือกนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Insert นะคะก็จะได้ รูปภาพของเราเข้ามาอยู่ในเอกสารแล้วค่ะ ทีนี้รูปภาพของเราเรายังไม่มีการปรับแต่งอะไรก็คือเป็นรูปภาพที่ใหญ่เท่ากับขนาดจริงของรูปภาพนะคะ เราจะมาเรียนรู้ถึงหัวข้อที่ 3 กันนะคะ ก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติของภาพแบบต่างๆนะคะ ได้แก่การปรับขนาดของภาพนะคะ หรือรีไซส์นะคะ เป็นการตัดภาพนะคะ การหมุนหรือพลิกภาพนะคะ การปรับความสว่างนะคะแล้วก็การเปลี่ยนสีของภาพ ส่วนสุดท้ายจะเป็นการใส่ลักษณะพิเศษให้กับภาพนะคะ โอเค กลับมาที่หน้าภาพของเรานะคะ เริ่มต้นให้คลิกเลือกที่ภาพก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการปรับขนาดของภาพนะคะ ให้เอาเมาส์นะคะ ไปชี้ในตำแหน่งที่เป็นมุม บริเวณกรอบของภาพนี้นะคะ เป็นมุม บนก็ได้นะคะ มุมล่างก็ได้นะคะ หรือจะเป็นในแนวที่เป็นตรงกลางระหว่าง กรอบนะคะ ก็คือจะเป็นให้ลักษณะของหัวลูกศรนะคะ เป็นลักษณะของ หัวลูกศรชี้บนชี้ล่างนะคะ หรือว่าเป็นแนวเฉียงนะคะ หรือว่าเป็นแนวนอนนะคะ เป็นทางซ้ายทางขวาก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการปรับภาพเป็นไปทางไหนนะคะ ในกรณีที่เราต้องการปรับภาพให้เล็กลง ก็ ลองเอาเมาส์ไปชี้ที่มุมบน ขวานะคะ แล้วก็เลื่อนเมาส์นะคะ ให้เล็กลง ให้เป็น ให้ย่อยลงมานะคะ ภาพเราก็จะถูกปรับขนาดให้เล็กลงมานั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะตัดภาพนะคะ ให้เหลือแค่ รูปหมูนะคะ แล้วก็ไปที่ แท็บ Ribbon Format นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วเลือกไปที่ Crop ค่ะ รูปแบบของกรอบนะคะ จะเปลี่ยนเป็นเส้นหนาขึ้นนะคะในบริเวณที่เป็นมุมนะคะ แล้วก็ในบริเวณที่เป็นตรงกลางนะคะ จะมีลักษณะของเป็นเครื่องหมายที่ เป็นเส้นหนาๆนะคะ ก็ให้เราคลิกเลือกนะคะ ถ้าเราต้องการแค่ บริเวณที่เป็นหมูแล้วก็ ให้ลากแค่ถึงบริเวณที่เป็นหมูนะคะ ส่วนที่เป็นสีเทาก็คือเป็นบริเวณที่เราไม่ต้องการนะคะ จากนั้นหลังจากคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นแค่บริเวณที่เป็นหมูก็ให้เราคลิก คำสั่ง crop อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้แค่หมูหนึ่งตัวขึ้นมาที่หน้าเอกสารของเรา โดยส่วนอื่นๆเราจะไม่สนใจค่ะ ส่วนต่อไปเราจะทำการหมุนหรือว่าพลิกภาพนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราคลิกไปที่รูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหรือว่ารูปภาพนะคะ จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นคล้ายๆเป็น ตัวหมุนอยู่ข้างบนนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้เราคลิกค้างไว้นะคะ แล้วก็หมุนนะคะ ตามแนวที่เราต้องการ ของเราได้เลยค่ะ ถ้าต้องการหมุนแนวนี้ก็ให้เลือกหมุนลักษณะนี้นะคะ คลิกค้างไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ ก็จะได้รูปภาพที่เราหมุนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการหมุนแต่เราต้องการ พลิกภาพนะคะ หรือว่าฟลิปนะคะ ให้เรา คลิกไปที่ แท็บ Ribbon Format อีกครั้งนะคะ ในกลุ่ม Arrange ตัวนี้นะคะ จะมีส่วนที่เป็น เครื่องหมายตรงนี้นะคะ เขียนว่า Rotate Object ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถคลิกเลือกนะคะ จะมีเมนูให้เลือกว่าเป็น Flip นะคะ Vertical กับ Flip Horizontal นะคะ Vertical ก็เป็นการ Flip ในแนวตั้ง Flip Horizontal เป็นการ Flip ในแนวนอนนะคะ จาก หันด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นหันทางด้านนี้แทนนะคะ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกหมุนทางด้านไหนลองหมุนไปทางแบบนี้ ลองทำการพลิกภาพไปทางด้านนี้นะคะ ก็คลิกเลือกค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้จะทำการปรับความสว่างและก็ความคมชัดของภาพนะคะ ในแท็บ Format นะคะ จะมีส่วนที่เป็นคำสั่ง Correction นะคะ ให้คลิกเลือกมานะคะ ก็จะมีตัวอย่างของการปรับความสว่าง และก็ความคมชัดของภาพนะคะ ให้เราเลือก ความสว่างก็ความคมชัดตามที่ต้องการเลยนะคะณตอนนี้จะเป็นการเลือกความคมชัดลักษณะนี้อยู่นะคะ เพราะว่ามีกรอบขึ้นไฮไลท์มาว่าเป็นตำแหน่งนี้นะคะแล้วถ้าเราต้องการอันนี้เราก็คลิกเลือกในส่วนนี้เลยค่ะ ก็จะได้ ความคมชัดและก็ความสว่างในรูปแบบที่เราเลือกนะคะ หรือถ้าเราต้องการปรับแก้ไขเองนะคะ เราก็สามารถคลิกไปที่แท็บ Format แล้วก็ไปที่ Correction นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Picture Correction Option นะคะก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาทางด้านขวามือตัวนี้นะคะ เราก็สามารถสไลด์ในส่วนที่เป็น Sharpness ตัวนี้นะคะ ได้นะคะ ว่าเราต้องการขนาดเท่าไหน หรือต้องการปรับความสว่างเพิ่มขึ้น ปรับ Contrast เพิ่มขึ้นนะคะ หรือย่อยส่วนที่เป็น Picture Color ตัวนี้นะคะ เพื่อปรับแสงนะคะ แสงแล้วก็สีนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ ทีนี้เราต้องการ ปรับโทนสีเพิ่มเติม แล้วก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้ที่ส่วนที่เป็นแท็บ Format แล้วก็ในส่วนที่เป็นคำสั่ง Color ตัวนี้ก็ได้นะคะ จะมีรูปแบบสี อื่นๆให้เลือกเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือถ้าต้องการ กำหนดสีขึ้นมาเอง ก็เลือกขึ้นมาเองได้เช่นเดียวกันค่ะ เปลี่ยนสีเป็นสีม่วง กรอบทั้งหมดภายในภาพก็จะเป็นโทนสีม่วงค่ะ ค่ะนอกเหนือจากนี้เราสามารถใส่ลักษณะพิเศษนะคะ ให้กับภาพนะคะ เป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะคะ ให้เลือกไปที่แท็บ Format เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ Artistic Effect ตัวนี้นะคะ ย่อยลงมาก็จะมีตัวอย่างเอฟเฟกต์ให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ ได้แก่แบบทำเป็นภาพเบลอนะคะ เป็นลาย นูนๆค่ะสมมติว่าเลือกเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็เลือกเป็นรูปแบบนี้ได้เลยค่ะ